มาครับผมก็วันนี้ ดูผมอีกแล้วโนหนึ่งซึ่งคลิปที่แล้วเป็น ปืนร้อยอ่าคลิปนี้ กะว่าจะเอาคืนสักนิดสักหน่อยนึงอ่าวันนี้ก็เลยเป็นปืนสามสิบก็ถึงว่าตึงอยู่เหมือนกันนะเปิดก่อนเลยอ่าตัวแรกครับเปิดก่อนเลย อืมเราจะค่อยๆเล่นนะ หวังว่าจะเอาคืนให้ได้หรือเปล่า <laughs> คืนให้ได้หรือเปล่า มาอย่างนี้ต้องแมงกะพรุน น้อยๆโอ้โหเจ็บๆหนักๆนวมๆเฮ้ย โอ้โหพี่แกก็เอาเรื่องเหมือนกันฮะยี่สิบดีกว่า มันจะดูเท่ๆนิดนึง อืม โชว์ตึงไปหนึ่งที อ่าแน่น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  อ้าวเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ เป็นไรวะนะแน่นแน่นไปเลยอ่าโอเคอยู่ วงในกูขอละถ้ากูไม่วงในกูกูแห้งแน่ไอ้หนุ่มยะ ก็โอเค สงสัยผมจะอุ้ยเจ๋ง สงสัยจะเอาคืนยากต้องค่อยๆป่ะ เออถ้าคนรวดเดียวสงสัยจะแบบแห้งก่อน ต้องค่อยๆบรรจงโอ้โหสองร้อย สองร้อยนะจ๊ะ ปูปูปูเฮ้ยปูปูปู นิ่งเลย ปูนิ่งเลยทองหน่อยทองหน่อยทองกลมๆทองทองเฮ้ยปลาทองเฮ้ย เฮ้เฮ้เฮ้ อะไรมันจะขนาดนั้น มึงจะโอ้โหยันเก้ายอด ยันเก้ายอดกระบองยอดเพชรเลยจังหวะนี้ฮะ หุย เยอะๆหน่อยเยอะๆหน่อย เยอะๆหน่อยเพื่อน อ่าใส่ดิไอ้หนุ่ม มาดิ มาดิ เกินไปโอเค มาดิ มาดิ มาดิน้องโอ้ น้องไม่มา ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยังได้อยู่ยังได้อยู่โว้ย ดู ดูปั่นจัดเลี้ยวแบบเลี้ยวเลี้ยวหักมุมมาเลยอ่ะ คือมันหักมุมมาเลยอ่ะกะแบบเล่นผมล้วนๆอ่ะ โคตรเอาไอ้ตัวเนี้ยโคตรตึง มาดิตึงเหรอ ตึงเหรอตึงตึงกูสู้นะสู้นะ โอ้มันเอา ไอ้พวกนี้มันร้ายกาจว่ะท่านผู้ชม มันไม่ปล่อยเลยวะ อือหือ แย่ละ บอกเลยว่าแย่ละทีเนี้ย โอ้ย โอ้ ชิบหายชิบหายของจริง ลงหน่อยดีกว่า มันจะเดือดไป สุด สุดสุดในรุ่น โอ้โห สงสัยจะเอาคืนไม่ไหววะท่านผู้ชม คงต้องปล่อยมือ <laughs> คงต้องปล่อยมือว่ะ ไม่ไหว ไม่ไหวจะเคลียร์ ไม่ไหวจะเคลียร์เจอกันนี้ ใส่สุดแล้วอ่ะ คือผมใส่สุดแล้วจริงๆ อืม ขนาดใส่สุดก็คือเอาไม่ลงอ่ะ ไอ้พวกเนี้ย สุดๆเลย บอกให้ ไอ้พวกเนี้ยมันสุดๆไปเลย โอ้ ได้อยู่ไอ้หนุ่ม งานไม่ใหญ่แน่นะวี งานไม่ใหญ่แน่นะวี ผมต้องการคือ แค่นี้แหละ ชิ่งดีกว่าไหม ก่อนที่อะไร <laughs> ก่อนที่อะไรอะไรมันจะบานปลาย เอาไงดีท่านผู้ชม คือดูทรงคือ โอ้โห แทบแย่ อืม ไป ชิ่งดีกว่าท่านผู้ชม จบที่วันนี้ก็ อ่ะ เท่านี้แล้วกัน อยู่ต่อแย่แน่นอนฮะ ไอ้เชี่ยแม่งไม่ขึ้นเลย กูแทบหมด ไอ้ห่า เออ อ่ะ ก็สำหรับวันนี้ โชคยังดีนะที่ตัวท้ายผมได้อะ โคตรเอาจัดมา ก็สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ บ๊ายบาย
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it.